สวัสดีครับผมน้าน๊อต channel ครับผมก็วันนี้มาเปิด คลิปกันในเรือเลยครับผม ก็ทอดไว้แล้วครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ
แต่ขออนุญาตพายเรือ นะครับน้าน้อยก็ทอดไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ
นี่แต่ได้ตัน
เดี๋ยวขออนุญาตดับไฟก่อนเนาะ นะครับขออนุญาตดับไฟก่อนนะครับ ตอนมานะครับก็มาแบบเงียบๆเนาะ ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยดี นะครับ ที่บอกว่าปลาไม่ค่อยดีไม่ใช่อะไรครับเพราะว่า
ปลาก็ จะเริ่มเคี่ยวแล้วครับ
ปลาเริ่มเคี่ยวแล้วนะครับเริ่มนอนริมตลิ่งแล้วนะครับก็ใกล้ได้เวลา ที่เขาจะวางไข่นะครับก็เข้าเขต วันที่1นะครับปลาวางไข่เนาะนะครับ น้าน็อตเองก็ช่วงนี้นะครับก็งานจะยุ่งๆหน่อย
นี้ก็ แช่ไว้แป๊บเดียวครับก็ไม่ต้องรีบครับ
วันนี้ ไม่เน้นเอาปลานะครับ มาพักเดียวเดี๋ยวก็ ขึ้นกันแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีภารกิจกันนะฮะ ก็วันนี้พอดีลูกค้ามาสั่งเอาปลาสัก30 โลนะไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า นะครับ
ผมนี่เอาไป20ก่อนครับ
ผืนนี้เอา20เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหแล้วป่ะนะน็อต
ก็ กะว่าน่าจะได้ครับ ถ้าไม่ได้ก็รวมแหไปด้วยเลยครับ
<laughs> ไม่ได้รวมแหด้วยเลย นะวันนี้ก็ คิดว่าไม่ น่าจะทำร้ายปลาเยอะนะครับทอดไปทั้งหมด3ผืนนะครับ นะเมื่อสักครู่
ช่วยลุ้น
ผืนแรกนะครับผืนที่1ผมว่าไม่น่าจะใช่20แล้วนะน็อต
25ครับอย่างต่ำครับ ครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ
นะครับอ่ะไปต่อผืนต่อไปนะครับ ก็จะมีทุ่นขาวๆนะครับวางรอเราอยู่ เขาบอกว่าทำไปเห็ดอร่อยดีนักแหละใช่ไหมนะน็อต
ครับ ทอดมันครับ
เฮ้ย ทีแรกถ้าอยู่บ้านนอกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปเห็ดครับ
ถ้าอยู่ในกรุงเทพ
ทอดมัน
<laughs> มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะ
ครับผม ย้ายไปอยู่กรุงเทพ กลับกลายชื่อทอดมันครับเปลี่ยนชื่อเฉย
ทำไมเขาถึงเรียกปลาเห็ดครับน้าน๊อต
ก็ความคิดผมน่าจะแบบเหมือนเห็ดนะครับเวลาทอดนะครับ
แบเหมือนเห็ด
ครับ เดาเอานะครับผมก็ไม่รู้ครับ
เอาแล้วทำไมในกรุงเทพเรียกทอดมันเหรอครับน้าน๊อต
ไม่รู้ก็ อินเตอร์นะครับเปลี่ยนชื่อไปตามสถานที่ครับ อยู่กรุงเทพก็คิดว่าตัวเองดูดีหน่อยครับ
อยู่ในกรุงเทพดูดี นะครับคลิปน้อยก็จะ ลงให้ชมได้เรื่อยๆนะครับนะฮะ ก็แห นะครับพอถ้าเข้าฤดูปลาวางไข่นะครับ ได้เท่าไหร่นะน็อตไม่เกิน
6 ศอกครับ
6 ศอกนะครับ
ต้องดูอีกทีครับผมพอดียังไม่ได้ดูครับ แต่หนังสือมาแล้วครับ
เทียบเชิญเหรอครับ
ฮะ
เทียบเชิญเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ก็ ไม่อยากทำผิดกฎหมายครับตามกฎหมายครับเขาให้กี่ศอกก็เท่านั้นครับไม่ว่ากันครับ
เขาบอกว่าให้ได้ ไม่เกินนะครับไม่เกิน6 ศอกนะครับ
ลุ้นครับวันนี้เผาลึกเดียวครับ ผืนนี้แหใหม่เผาลึกครับ เป็นเอ็นปอนนะครับตัวนี้
มีตัวหรือเปล่า
ก็น่าจะพอได้ครับ ไม่เป็นเผา
เผาลึกก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 5-6 โลนะครับ
ผมว่า10ครับวันนี้
ทำไมมันอ๋อมันลึกจัดเลยครับน้าน็อต
ความลึกลึก
อ๋อลึกจัดเลยนะฮะ อ่ะนะฮะ
เมื่อกี้ปลาโซ่อยู่ตรงนู้นครับไม่เป็นไรครับ
เหลืออีกหนึ่งผืน นะฮะ
เพราะว่าหา ดูฝูงยากหน่อยครับเพราะปลาเริ่มเคี่ยวแล้วครับ แต่ก็ ยังมี
ยัง
ลงให้แล้วนะได้ดูครับ
มีตัวให้นาๆได้ชมกันนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้ นะครับวันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนของเราก็ถือว่า แจ๋วเลยนะ เอาทุ่นหายนะน็อต พออยู่นะ
หาฟัง โต้อยู่มุมนี้ ขึ้นตรงนั้นอยู่ ถอยเข้าไปนู่นหากิ่งไม้นู้น จะเล่นแล้วหลงกลซะแล้ว
วันนั้นโดนปลาหลอกไปทีนะครับน้าน็อตถึงกับร้องเลยนะ เสียงได้ยังไงนะครับน้าน็อตกรี๊ด <laughs> กรี๊ดเลยนะ น้าน็อตถึงกับกรี๊ดเลยนะ
เสียงกรีดเข้าหัวใจเลยครับ
ครับ อะไรนะศอกกว่านะฮะ ขาดศอกกว่า แหขาดไปศอกกว่าแล้วน้าน็อตร้องกรี๊ดเลยนะ
ขาดไม่เยอะครับ ได้ยินเสียงก็รู้แล้วครับว่าต้องขาดแน่ครับขาดมากขาดน้อยครับ นี่ครับขาดไม่ได้เลยครับ หัวเชื้อครับ
โอ้โห ผมเชื่อ เอาไว้ล่อปลา
เอาไว้ไล่ยุงครับ
เอาไว้ยุงนะ วันนี้แปลกๆนะครับปลาขึ้นแบบ พอมีคลื่นนิดนึงปลาหนีเลยนะ
เคี่ยวเลยครับรู้แล้วครับ
ปลารู้แล้ว
รู้แล้วครับได้กินไอ้สองตัวนี้เอาคุณแน่ครับ ผมนี้ก็น่าจะพอได้ครับ
อุ๊ยอะไรอ่ะนะ
ปลาแดงครับลูกปลาแดง
ปลาแดงเหรอ โอ้ก็พอได้
พอได้ครับ
นะครับอ่ะ3 ผืนนะครับก็พอได้ นู่นนะครับน้าน็อตนะฮะขึ้นอยู่นู่นนะฮะฝูงใหญ่นะฮะ ได้เยอะๆนะครับเอาไปทำอะไรนะครับก็ขายเป็น ปลาสดนะฮะ นะครับเพราะว่า น้าน็อตนี่ขายปลาโดยตรงเลยนะครับใครจะวิ่งมารับได้เลยนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับว่าจะเอาสัก50 โล100 โลนะครับสั่งได้นะฮะ
ปลาสร้อยตัวสวยๆแห3 เส้นครับแต่ว่าปลามันก็ไซส์เกินอยู่แล้วครับ
ระวังตาโอยด้วยนะฮะ น้าน็อตนี่เป็นคนขยันมากนะครับกลางวันนี่แล้วก็ ขายของนะครับ ขายของที่ร้านนะครับกลางคืนก็ออกมาหาปลานะฮะ นี่น้าน็อตขยันเลยน้าน็อตดีดครับ
<laughs> ดีกาแฟครับ
ดีดกาแฟนะ โอ้โห ตำรวจจะเข้าบ้านเลยนะน็อต ขยันเกิน
กาแฟนี่วันๆนึงกินที่บริษัทรวยครับ
ยี่ห้ออะไรไม่บอกด้วยนะ
ไม่บอกครับ
ถ้าอยากแบบได้ดีจัดๆนี่ก็ต้องร้านผมเลยนะ มาตุกแอนต้นคอฟฟี่นะดีดแน่นอนนะผมบอกให้เลยนะ อะไรนะ
เข้มปัดครับ
มีช่างนะครับช่างต่อเติมบ้านนะครับเขาก็แวะเข้ามา พี่ขอเข้มๆเอาแบบดีดๆนะฮะ วันนั้นเขาบอกนอนไม่ได้ โอ้โหดเกินนะ ใครอยากให้น้าน๊อตแบบออกมาหาปลา แนวแบบเอาข้าวมาจากบ้านอย่างเดียวนะฮะ บอกน้าน๊อตได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะจัดทำแบบ อะไรเขาเรียกอะไรนะ เตรียมข้าวมาอย่างเดียวนะครับกับข้าวหาเอาด้านหน้า นะครับแล้วก็จะเอาแค่เบ็ดมาอย่างเดียวนะฮะจะไม่เอาแหมานะฮะ
ปลาหมึกหมีหมดครับ
ฮะมียันปลาหมึก
เดี๋ยวหาให้ครับ
หาปลาหมึกเลย
ครับผมก็
เหมือนจะแวะตลาดเลย
ตลาดนัดครับตอนเย็นครับบอกมาครับก่อนจะมาครับแต่อยาก ทานปลาหมึกครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
นะครับช่วงน้ำแดงนะครับผมบอกให้เลยนะครับ ผมตอนนี้ก็ เจาะร่องใหม่กันไว้แล้วนะฮะน้ำแดงมาบอกได้เลยนะฮะว่า สนุกแน่นอนนะสำหรับร่องใหม่ของเรา โอ้โห กี่โลเนี่ยนะน็อต
ณตอนนี้ต้องมี35ขั้นต่ำครับ
นะน็อตบอก35
ปลาเห็ดครับ อร่อยแล้วก็บัง
นะ
หลังแบะครับไม่ต้องเอาเกล็ดออกครับ
บางหลังแบะนะฮะไม่ต้องเกล็ดออกนะฮะ
ครับแบะหลังครับ ไม่ต้องเอาเกล็ดออก
กินทั้งเกล็ดนะครับแคลเซียมสูง
เอาไส้ออกครับ กรอบครับ อร่อยกว่าปลาตะเพียนทองอีกครับ ตะเพียนหางแดงว่าอร่อยแล้วเจอปลาสร้อยเข้าไปบ้างหลังนี่อร่อยกว่าครับ
นะครับกลางจะน้อยน้อยมากนะครับถ้าบังหลังแล้ว
ก้างละลายไปครับ ก้างหายเลยครับ ก้างที่ตัวปลาจะหายไปเลยครับ
เมื่อคืนวานสิเนาะ ใช่ไหม เมื่อคืนวันพุธนะฮะก็ ประมาณสัก50 โลนะครับก็ขึ้นกันแล้วนะครับ แต่ก็พายหมุนไปหมุนมาไม่รู้หมุนหาอะไรกันนะครับ
ยังไม่ได้ลงให้ดูครับ
ยันตีหนึ่งเลย หมุนกัน
ดีดครับกาแฟครับ
ยันตีหนึ่งนะแต่
ดีดไม่ดีดครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะหมุนหาอะไรกันนะ
ก็เวลาทอดนะครับก็แต่ละวันก็จะหาหมายเปลี่ยนหมายไปเรื่อยนะครับ ก็จะดูฝูงปลาครับ
ตอนทอดนี่ใช้น้ำมันเยอะไหม
ก็นิดหน่อยครับพอติดกระทะครับครับผมไม่ใช่นะคนละทอดนะ
นิดหน่อยนะ นะฮะมีน้าท่านหนึ่งเขาบอกคอมเมนต์นะเขาบอกว่าอะไรนะ ทอดไว้นานนะไม่
ครับไม่ครับ ใส่ได้สั่นครับดูครับ
เวลาเจอฝูงนะครับก็
นี่ครับดูครับใส่ได้สั่นครับ
สายไดสั่น เวลาเจอฝูงก็ถือว่าฟุกนะฮะต้องรีบทอดนะครับ จริงๆแล้วก็กะว่าจะ
นี่ครับ
กลับแล้วแหละนะ พอพายมาเจอก็เลยต้องเอาอีกสักหน่อย
นี่ครับ ใส่ได้สั่นครับ มันเป็นอย่างคือใส่ได้สั่นครับจะรู้จริงๆครับ โอ้โหมันมีปลา
โอ้โห ตายแล้วนะน็อต
หลายครับที่ใส่ได้สั่น ผมก็นึกว่ามันเป็นอย่าง โอ้ปลาเนื้อแข็งครับ ขอออกก่อน ออกจาก
นะครับถามถ้านาถามว่าเอ้ยทำไมไม่เปิดไฟทอดนะมันเปิดไฟทอดไม่ได้จริงๆ
ครับ
นะครับถ้าเปิดไฟทอดเนี่ยเราอาจจะไม่ทันปลานะครับเพราะว่าเปิดไฟปุ๊บต้อง พร้อมแบบ ขึ้นลำพร้อมใส่เลยนะถ้าอย่างนั้นอาจจะได้
โอกาสก็ได้น้อยครับไวครับปลาสร้อยครับ
นะถ้าไวกว่าปลาสร้อยก็นะน้าน็อตนี่แหละ
ปลาพวกนี้ฉลาดนะครับเนี่ย พอ เราเห็นเราขยับพอดูบ่อยๆพอเห็นเราขยับ น้ำขยับปลายเรือมันจะ มุบลงไปครับ แต่ไอ้ที่ได้ทุกวันนี้ครับก็ค้นหาฉลาดกว่าครับ
นะก็
เอาเรื่อง
มือพายดีด้วยนะ
เอา
โอ้โหได้มือพายดีด้วยนะ แต่ส่วนมากก็จะมาทะเลาะกันกลางเรือตลอดนะเดี๋ยววันหลังก็มีตีกันหน่อยนะ
ก็พอได้ครับผมนี่ ครับ นี่ครับอยู่ข้างนอกยังอยากจะมุ่นเข้าไปครับดูครับ ความหมานต้องแหครับดูครับ
นะ
อยู่ข้างนอกยังอยากจะมุ่นเข้าไป
ชื่อ แหที่ไหนครับผม
ร้านเจ๊กีครับ
แหหมานร้านเจกีนะ
แหหมาร้านเจ๊กีครับ ดูครับ มันก็ เอาเรื่องครับ
นะผมว่ามัน น่าจะเยอะไปว่า
ผมว่าวันนี้หนักน้ำแข็งนะครับ
โอ้โห
ใสสวยๆครับ
ขาวโพลนเลยนะฮะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพายเรือ ไปอีกหน่อยแล้วกัน นะครับ ก็ นะครับมาเอาครับต้องเอา นี่ฮะ ต้องเอารถมาใส่อย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าไม่นั้นแย่นะครับ
ครับก็มาดูผลงานวันนี้ครับผม นี่ครับ ก็ รวมไปเสร็จแล้วก็79โลครับ ปลาสร้อยตัวที่สวยครับนี่ครับ
นะตัวใหญ่สวยๆนะครับ
ก็ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งเทครับก็น้ำแข็งก็ประมาณ6ลูกครับ
โอ้โหแน่นๆนะนี่ฮะขากลับมาฮะกดมาอีกหนึ่งตัว
ครับ ขากลับครับ
นะครับ2ตัวโล4
ครับ2ตัวโล4ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับ ก็ ค่ำคืนนี้ก็ น่าจะประมาณนี้แหละครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปครับผมก็สำหรับคืนนี้ครับก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ต้องเอารถมาใส่อย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าไม่นั้นแย่นะครับ
ก็ รวมไปเสร็จแล้วก็79โลครับ ปลาสร้อยตัวที่สวยครับนี่ครับ
ตัวใหญ่สวยๆนะครับ
ก็ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งเทครับก็น้ำแข็งก็ประมาณ